สิไปเที่ยวงาน เอาเข้าไปหยังสะ เอาเข้าไปขายน้ำ เอาเข้าไปขายเอาเงินไปเที่ยวงาน ป่า มาแต่บ้านไหน
จองบ้าน
อ่า มาแต่ไปไปจังหันไปเพนบ่อ๋อ
เขาจะไปวัดลูกเออไปเพศลูก
กำลังสิไป
กำลังกำลังสิลงวัด
โอ้เพิ่นหิ้วมาแบบนี้เลย
เออ
ป่า อันนี้หลานสาวบ่หรือลูกสาว
อันนี้นะลูก อันนี้หลาน
อ๋อ อ๋อ
น้องเพศน้ำกัน
คนฝากว่าติบเข้าหลายแท้
โดย
ป้าด มาแต่งาน ป้าสิสิไปเที่ยวงานหรือสิมาแต่ไสนี่
ไปเที่ยว
สิไปเที่ยวงาน เอาเข้าไปหยังสะ เอาเข้าไปขายน้ำ เอาเข้าไปขายเอาเงินไปเที่ยวงาน ป่า มาแต่บ้านไหน
จองบ้าน
อ่า เอ่อ ลูกสาวเลือดนั้นเป็นอย่างนั้นน่ะ ลูกสาวอันนั้นน้องบ่ ผู้สาวน้อง <laughs> อ่า เอาเข้าไปขายครับทุกคนแล้วก็ ไปเที่ยวงานน้ำก็คือ อ่า เอาเข้าขึ้นเกี่ยวแล้วขึ้นสีแล้วเนี่ยเอาไปขายแล้วก็มีเงินแล้วก็ไปเที่ยวงาน อันนี้ก็เจ้าก็กำลังจะไปเที่ยวงานคือกันครับทุกคน จ้างกันห้อง
เออแล้วป่าเขายังเขา
<laughs> มาแต่บ้านไหน ไปเที่ยวว่าไปเที่ยวแข่งเรือวะ วิถีชีวิตอยู่นี่นะครับพากันไปเที่ยวที่ไปรถไถไปเบิดเฮือน บ่มีเงินก็เข้าไปขายน้ำแล้วก็ได้เงินเที่ยวงานทุกคน
เจ้าอันมาจากโรงวัดอะไร
มาแต่ไซเบะ มาแต่ไปไปจังหันไปเพนบ่อ๋อ
เขาจะไปวัดลูกเออไปเพศลูก
กำลังสิไป
กำลังกำลังสิลงวัด
โอ้เพิ่นหิ้วมาแบบนี้เลย
เออ
ป่า อันนี้หลานสาวบ่หรือลูกสาว
อันนี้นะลูก อันนี้หลาน
อ๋อ อ๋อ
น้องเพศน้ำกัน
คนฝากว่าติบเข้าหลายแท้
โดย
ปาดอนุโมทนาบุญน้ำเด้อเว้ย
โดยโดยโดยจ้า
ว่าเพิ่นไปจังหันไปเพนนะครับทุกคน ตอนเช้ากับไปแล้วแม่นปะ ตอนเช้ากับไปแล้วตอนเที่ยงกับไปอีกนะครับทุกคนอีกวัดอยู่นี้ นึกว่านึกว่ากำลังมาแต่วัดไปเลยกำลังสิไป ไปเพน ตอนนี้สิบโมงห้าสิบห้านะครับ
ระวังระวัง
ตอนนี้สิบโมงห้าสิบห้าก็คือเพลประมาณสิบเอ็ดโมง นี่วัด วัดบ้านพระเจ้าใหญ่นะ วัดบ้านพระคันญา นี่ แล้วบ้านพระเจ้าก็เจริญ เพราะว่าพระเจ้าซอยกันเอทางจนสุดเลยนะทางลักนี่ เป็นทางปูนไปเลยนะ อันนี้วัด วัดที่มาจังหันนี่นะทุกคน